อร่อย สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนวันนี้ล่ะพากินพาพี่น้องมากินนี่จ้ะกุ้งดองซีอิ๊วน้ำปลานะคะ พี่น้องจ้าดองไส้ขิงนะคะ พี่น้องหอมหอมแต่พี่น้องจ้าบ่รู้ว่าจักโตเด้อเพียงแต่ว่าที่แน่ๆเกิน10ตัวนะคะผักเครื่องเคียงนี้เฮาก็จะมีใบสลัดนะคะ แล้วก็มะระจีนสดเด้อค่ะผักกาดขาวนิดๆหน่อยๆนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเรานะจ๊ะแกมด้วยกระเทียมโทนเด้อค่ะ พี่น้องจ้า เดี๋ยวขอเพิ่มกันนะคะ แดดดีดีพี่น้องดีโพดดีโพ เทน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่ม คืออยากกินนั่นกุ้งดองซีอิ๊วไหมพี่น้อง เป็นตาแซ่บจังซี่นะ แก้มกระเทียมโทนนะคะ ตัดคาวตัดเลี่ยน แล้วก็เรียกน้ำย่อยนะคะ แซ่บพร้อม อันนี้หลานางอยู่พี่ละ อยู่โคกจ้ะอยู่หน้าโคก ทางหน้านี่แหละค่ะ มาเด้อค่ะ มาแซ่บนำกันพี่น้อง เอาจวดละเด้อบัดที่นี้เด้อ สิกินเบิดบ่บุค่ะนี่ พี่น้องน้ำลายข่อยแตก แซ่บแห้ง ข่อยเหนียบเกิน สุดยอดเลยค่ะ ฉ่ำมาก นั่งบักโดนพี่น้อง เพิ่งจะมีลมมา เย็นกินแต่แหล่แห้ง แซ่บแห้ง จั่งซี้เลยจ้ะ น้ำจิ้มต้องมานะคะพี่น้อง ต้องถึงนะคะ ถึงจะแซ่บ ออกง่ายพี่น้อง แซ่บแฮง นี่แหละดองเข้าเนื้อ ประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะพี่น้อง แซ่บพอดีค่ะ ล้างทำความสะอาดกุ้งอย่างดีนะพี่น้องนะ เนี่ย แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดกางมันออกพี่น้อง ดึงเส้นดำออกแล้วก็ล้างด้วยเกลือ แช่ด้วยโซดานะคะ ถ้าอยากให้นัว ให้แซ่บกะแช่ด้วยเกลือ เกลือบ้านเฮาพี่น้อง บ่แม่นเกลือไอโอดีนเด้อ เกลือบ้านเฮาเม็ดใหญ่ๆแหมค่ะ นั่นล่ะ มันสินัว แซ่บพี่น้อง กระเทียมโทนเข้ากันมากเลยค่ะ สามอย่างเนี้ย น้ำจิ้ม เด็ดมากค่ะ กินกุ้งต้องกินให้คุ้มแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ กินทั้งหัวมันเลยค่ะ อร่อย น้ำกระเทียมโทน หัวมันแซ่บๆด้วยค่ะ มันดี ห่วย ฉ่ำเปี๊ยะมากค่ะ แซ่บ คือออกจากปาก เวลาเขาเฮ็ดน้ำดองอ่ะพี่น้อง ใส่ขิงไปด้วยนะคะ ถ้าบ่มีขิงก็ใส่ข่าเด้อค่ะ มันสิลดกลิ่นของกุ้งสด แล้วก็กลิ่นของน้ำปลา จะดีนะคะ อร่อยด้วย กรอบ หวานเข้าเนื้อพอดีนะคะ หวานพอดีอ่ะ บ่หวานเลี่ยนพี่น้อง น้ำผึ้งเดือน 5 น้ำผึ้งป่า แซ่บมาก คิดว่าคลิปนี้น่าจะถูกอกถูกใจสายมากินกุ้งนะคะ ขนคิงขนลุก จัดจ้านมาก อ๋อพี่น้อง กะจัดให้เมืองแซ่บๆส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า กุ้งก็เหลือส่ำนี้แหละค่ะ เต็มที่แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า เอา ก่อนเฮาสิจากกันไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋า อิหล่าฝากสินค้านำเด้อค่ะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ พี่น้องจ๋า ของอิหล่าพากินจะมี 3 ขนาดเด้อค่ะพี่น้องจ๋า 850 กรัม ราคาอยู่ที่กระปุกละ 100 บาท รวมส่ง 139 บาทนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็แบบกระปุกเล็กนะคะ กระปุกเล็กเนี่ย 250 กรัม ราคาอยู่ที่ 70 บาทนะคะ ถ้าพี่น้องสั่งซื้อกระปุกเล็กนะคะ สามกระปุกเล็กนะคะ โอนจ่ายเพียง 200 บาท จัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ซื้อกระปุกเล็กกระปุกใหญ่ไปแล้ว เก็บกระปุกแล้วก็น้ำนะคะ น้ำดองไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็ซื้อเนื้อล้วนแบบนี้ไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เอาไปฉีกแล้วก็ไปเทใส่กระปุกเด้อค่ะ กินได้เหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ถุงละ 150 กรัม ราคาถุงละ 50 บาทเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็นะคะพี่น้องจ๋า น้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อค่ะพี่น้องจ๋า หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำมะนาวสดแท้ 100% ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ ทำใหม่ต่อวันเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันนี้นะคะ ถ้วยใหญ่นี้นะคะ ใส่ 2 ขวดเด้อพี่น้องเด้อ ขวด 200 ml ราคาอยู่ที่ 89 บาท โปรโมชั่นพิเศษนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าพี่น้องซื้อกระเทียมโทนกระปุกใหญ่แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด 1 ขวดในราคาโอนจ่ายเพียง 229 บาทเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ ก็แคปรูปภาพหรือทักแชทโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอให้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า